ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA REVO ROCCO นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ ก็จะเข้ารูปสวยงามนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้าสวิตช์มือเปิดประตูนะครับ จะมีตัวนี้เป็นมือเปิดแท้นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับมาหนึ่งครั้งนะครับ กดปลดล็อกนะครับ จะมีแค่สัญญาณไฟนะครับ ฟังก์ชัน Smart Door นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ สั่งคลายล็อกที่รีโมทนะครับ สั่งที่รีโมทจะมีเสียงล็อกและคลายล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงและสัญญาณไฟตอบรับมาสามครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ กรณีเราสั่งสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ถ้าจะเปิดก็ต้องใช้ฟังก์ชันที่รีโมทหรือที่ smart door นะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ สังเกตไฟออโต้จะไม่ดับนะครับ หลังจากเคลียร์ระบบเรียบร้อยนะครับ ไฟออโต้ก็จะดับไปนะครับ ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณของตัวรถนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ทีนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ อันนี้เราไม่ได้ล็อกรถนะครับ รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ กลับมาที่รถนะครับหรือมีคนอื่นเข้ามาที่รถเรานะครับ ไม่มีรีโมทนะครับเหยียบเบรกนะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบไฟจะไม่เปิดนะครับ เครื่องยนต์จะไม่สตาร์ทนะครับถ้าไม่มีรีโมทอยู่ใกล้ระยะสัญญาณนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เอารีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ รีโมทกลับมาที่รถนะครับเหยียบเบรกนะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ